เพิ่งรู้นะเนี่ย ความเคยชินบางอย่างที่คุณอาจไม่เคยสงสัย แต่นึกดูอีกที เอ๊ะทำไมถึงเป็นแบบนั้นไปได้ล่ะ จะฝนตกหรือแดดออก ร่มก็เป็นอุปกรณ์ป้องกันที่อยู่คู่กับมนุษย์ทั้งชายหญิงมาอย่างยาวนาน ทุกวันนี้ใครๆก็ต้องใช้ร่ม แต่ทุกคนรู้กันไหมว่า เมื่อก่อนร่มเนี่ยเคยถูกประดิษฐ์มาเพื่อใช้บังแดดแค่อย่างเดียวเท่านั้น แถมยังเป็นสัญลักษณ์แสดงความอ่อนแอของผู้ชายอีก เริ่มตั้งแต่ภาษาอังกฤษของร่มเลย umbrella มีรากศัพท์มาจากภาษาละตินคำว่า umbra ที่แปลว่าร่มเงาค่ะ ในหลายอารยธรรมของโลกอย่างเมโสโปเตเมีย อียิปต์โบราณ จีนและอินเดีย ใช้ร่มเพื่อบังแดดให้กับบุคคลสำคัญ ถือเป็นเครื่องหมายเกียรติยศอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้ เมื่อคริสตศตวรรษที่ 17 การใช้ร่มเริ่มเข้าไปในฝรั่งเศส แล้วแพร่หลายไปทั่วยุโรปในคริสตศตวรรษที่ 18 มันกลายเป็นหนึ่งในเครื่องแต่งกายของสตรี แต่กลับกลายเป็นเครื่องกีดขวางความเป็นบุรุษของบางพื้นที่ไปซะอย่างนั้น เพราะเขามองกันว่าร่มเป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนแอค่ะ อิทธิพลจากความชาตินิยมยังทำให้สังคมอังกฤษในคริสตศตวรรษที่ 18 มองว่าการใช้ร่มนั้นมีความเป็นฝรั่งเศสสูงจนเกินไป คุณผู้ชายเขาก็เลยไม่ยอมใช้ร่มกัน ฝนตกทีถ้าไม่ใช้บริการรถม้าติดหลังคา ก็ต้องยอมเปียกฝนกลับบ้าน จนกระทั่งชายคนหนึ่งตัดสินใจกางร่มท้าทั้งสายฝนและสายตาจากคนทั่วลอนดอน โจนัสแฮนเวย์ เขาเป็นคนที่ทำอะไรเพื่ออังกฤษมามากมาย แต่สิ่งที่คนจดจำโจนัสได้มากที่สุด ก็คือเรื่องที่กล้าคว้าร่ม มาท้าขนบธรรมเนียมเดิมๆของอังกฤษนี่แหละ ทุกครั้งที่กางร่มเดินบนถนน นายโจนัสจะถูกหัวเราะเหยียดหยาม แล้วยังเสี่ยงต่อการถูกคนขับรถม้าทำร้ายอีก เพราะการปฏิวัติด้วยร่มของเขาส่งผลกระทบกับธุรกิจรถม้าที่เป็นที่พึ่งยามยากของคนติดฝนค่ะ แต่นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้มีชายถือร่มแบบเขาปรากฏขึ้นในหลายเมืองของอังกฤษ จนกลายเป็นมาตรฐานใหม่ในสังคม หลังนายโจนัสจากโลกนี้ไป การกางร่มก็กลายเป็นเรื่องปกติของทุกเพศที่นั่นไปในที่สุด ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่า การเดินทางของร่มกว่าจะมาถึงมือเราในวันนี้ มันเคยถูกใช้เป็นทั้งสัญลักษณ์ของอำนาจ และการต่อสู้กับธรรมเนียมที่สืบต่อมาอย่างหนักหน่วงเลย หลายสิ่งที่เราเคยชินกันในปัจจุบันล้วนมีเรื่องราวของมันอยู่ แต่ครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องของอะไรนั้น รอติดตามชมกันนะคะ